คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับเหรียญเจริญพรบนหันข้างหลวงปู่มานะครับแกะให้ชมหลายๆเนื้อนะครับที่มีอยู่นะครับหลังจากส่งเพื่อนๆไปแล้วนะครับวันนี้ไปชมกันครับว่าเหรียญแต่ละรายการจะสร้างเท่าไหร่ไปชมครับ เอารายการแรกนะครับเรามาดูรายการที่สี่นะครับที่มีอยู่เนาะนะครับนี่ครับเนื้อนวะโลหะหน้ากากทองคำนะครับ สร้างเพียงสามสิบเก้าเหรียญนะครับมาดูเหรียญจริงกันครับ นี่ฮะ นวะโลหะหน้ากากทองคำ นะครับทองคำแท้เก้าสิบหกจุดห้าครับสวยงามครับ ทองหนาๆแบบนี้นะครับ ผิวสวยมากนะครับไปรายการต่อไปครับ รายการต่อไปครับรายการที่ห้าครับเนื้อเงินลงยาแดงลงยาจีวรนะครับสร้างสี่สิบเก้าเหรียญนะครับ มาดูเหรียญจริงกันครับ เงินลงยาแดงนะครับ สี่สิบเก้าเหรียญนี้นะครับก็จะมีลงยา ด้านหลังยันสีแดงด้วยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับ ทุกรายการที่มีพวกลงยาแดงหรือลงยาเขียวหรือลงยาส้มนะครับก็จะมีเส้นเกศาหลวงปู่นะครับ บางองค์มีหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นแล้วแต่นะครับ แต่นี้แน่ๆถ้าลงยามีแน่นอนนะครับลงยาเอ่อเส้นเกศาแบบนี้นะครับ อันนี้เกศา หลวงปู่ประกันแท้ให้เลยนะครับ อ่าส่วนเหรียญนี้จะเป็นรายการพิเศษนะครับก็ เอ่อเอ้ยไม่ใช่รายการพิเศษรายการนี้ก็ลงยายันสีแดงนะครับ ใส่เกศาลงไปนะครับ สวยงามนะครับ ไปดูรายการต่อไปครับ รายการต่อไปครับรายการที่หกเนื้อเงินลงยาจีวรนะครับสร้างหนึ่งร้อยเหรียญนะครับเมื่อคืนในไลฟ์สดนะครับมีลูกค้าได้รายการนี้ด้วยนะหลังเรียบแล้วก็ จะเอ้ยเจิมนะครับเจิมแป้งจากหลวงปู่ นะครับมาดูนะครับรายการที่หกนี่นะครับเป็นเนื้อเงิน นะครับเงินบริสุทธิ์ลงยานะครับซึ่งเป็นเนื้อยอดนิยมนะครับคลาสสิกตลอดกาลนี่ นะครับนี่นี่ครับ ร้อยเหรียญนะครับอ่ะนี่ครับสวยงาม นะครับบางรายการก็จะมีพิเศษยันสีแดงแล้วก็หลังเรียบจานมือด้วยนะครับยังมีลุ้น อ่าหลายรายการอยู่นะครับหนึ่งร้อยเหรียญ ไปชมรายการต่อไปครับ ต่อไปครับรายการที่เก้าเนื้อนวะโลหะลงยาจีวรยอดนิยมมากนะครับรายการนี้นะครับคลาสสิกตลอดกาลสร้างห้าร้อยเหรียญลงยาจีวรทุกองค์ลุ้นลงยาส้มแล้วก็ รายการลุ้นอีกนะครับ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญตัวอย่างนะครับนวะโลหะลงยาจีวรนะครับเข้มขังเรียบง่าย นะครับ หลังยันห้าเมตตามหานิยมแบบนี้นะครับสำหรับ รายการเจริญพรบนหันข้างครับไปชมกันต่อครับ รายการที่สิบครับขาดไม่ได้เลยครับสำหรับ ยุคนี้ฮะชุบทองโบราณลงยาแดงนะครับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับมีรายการพิเศษมากมายแต่ของผมที่ เอาให้ชมนั้นนะครับ ก็แบบเป็นรายการธรรมดาแต่ก็สวยนะครับ นี่นี่นี่ นะครับ นี่ที่บอกไว้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าลงยาแดงหรือยาเขียวหรือยาส้มท่านจะเห็นเส้นเกศาของหลวงปู่อยู่เห็นไหมครับ อันนี้ได้หนึ่งเส้นนะครับ ก็จะกี่เส้นก็ดีหมดครับ ถ้าลงยามีแบบนี้หมดนะครับ ไปชมกันต่อครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ด ชุบทอง ยี่สิบสี่ เค ลุ้นฝังพลอยลุ้นลงยาเขียวนะครับ ในไลฟ์สดนี้ยาเขียวฝังพลอย มีออกเยอะเลยนะครับ แต่อันนี้คือ ตัวอย่างนะครับ ดูผิวของชุบทองนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู โอ้สวยจริงครับ เมื่อคืนมีเลขตองออกด้วยนะ เนี่ยดูนะครับ สวยประดุจดั่งทองคำเลยนะครับ รายการนี้ก็น่าเก็บนะครับ คลาสสิกครับ ไปชมกันต่อครับ รายการต่อมาครับ รายการที่สิบสองครับ เนื้อชนวนโบราณนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับ ลุ้นลงยาจีวรร้อยเหรียญนะครับ อันนี้นะครับแบบ ต้องบอกก่อนว่าใครเน้นมวลสารเน้นชนวน แล้วก็เน้นแบบความคลาสสิกนะครับ รายการนี้ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์นะครับ สวยครับ ถ้าลงยาเนี่ยบอกเลยแพงเลยนะครับ กระโดดเป็นเท่าตัวเลยนะครับ เพราะจะมีแค่หนึ่งร้อยองค์เท่านั้น นะครับ ไปดูรายการอื่นครับ รายการที่สิบสามครับ เนื้อทองแดงมันปู เนื้อยอดนิยม เนื้อมหาชนนะครับ สร้าง สองพันห้าร้อย องค์นะครับ เหรียญนี้ทุกคนเข้าถึงได้แน่นอน ลุ้นลงยา ลุ้นหน้ากากนะครับ อันนี้ที่ผมแกะให้ชมเนี่ยก็จะเป็นแบบปกตินะครับ ไม่มีหน้ากาก ไม่มีลงยาแต่สวยครับ ส่วนใหญ่จะแตกในไลฟ์สดครับนะครับ ลูกค้าประมูลบ้างกระดานบ้างนะครับ แตก อันนี้ คลาสสิกทุกคนเข้าถึงได้แน่นอน นะครับ มันปูนะครับ มาชมรายการสุดท้ายที่จะรีวิวให้ชมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ นะครับ บอกเลยครับเมื่อวานเนี่ยหน้ากากเงินมีแน่นอนครับ เพราะว่าแตกในไลฟ์เยอะนะครับ แล้วก็ลงยาจีวรนะครับ ลุ้นลงยานะครับ คือใครได้ลงยาก็จะแบบแพงไปเลย เอาหลมดำนะครับ ธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ นี่ฮะ หนึ่งแปดสองหก องค์นี้สวยงามนะครับ ผิวสวยมาก เหรียญตึงมากนะครับ ในขณะที่ผมทำคลิปอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนก็ส่ง มาทางไลน์แจ้งมาแล้วว่าได้รับพาแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้นะครับ ยังพอมีเหลือนิดหน่อยฮะ เนื้อละนิดนิดนิดหน่อยๆเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ยอดนิยมนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับเจริญพรบน นะครับ เหรียญหันข้างรุ่นแรกของหลวงปู่มาโชติธโมครับ และก็อย่าลืมติดตามในไลฟ์สดนะครับ จิ้มโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ หรือว่ากดติดตามไว้เลยนะครับ ไลฟ์สดช่องดูพระดีครับ สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เจอกันในไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ